ประกาศของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดทรัพย์หรือกลต.ที่ห้ามนักลงทุนไทย ซื้อ NVDR เพิ่ม มีผลบังคับใช้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา NVDR หรือ ใบแสดงสิทธิในผลประโยชน์ ที่เกิดจากหลักทรัพย์อ้างอิงไทย เกิดขึ้นเมื่อ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ การมี NVDR เพื่อเปิดโอกาสให้นักลงทุนต่างชาติที่มีข้อจำกัด ในการซื้อหุ้นบริษัทจดทะเบียนที่มีเพดานการถือครองต่างชาติเต็มเพดาน หมายความว่าบางบริษัทเนี่ยบริษัทส่วนใหญ่จะกำหนดว่า นักลงทุนต่างชาติจะถือหุ้นได้ ถือครองหุ้นของบริษัทจดทะเบียนได้ไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน บางบริษัทก็กำหนดไว้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนนะครับ คราวนี้พอต่างชาติมาซื้อเต็ม สัดส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม ต่างชาติที่สนใจหุ้นบริษัทจดทะเบียนนั้นไม่สามารถจะซื้อหุ้นได้ เพราะว่า มีข้อจำกัดเพดาน จะซื้อหุ้นได้ต่อเมื่อ ต่างชาติรายเก่าขาย ต้องซื้อขายในกระดานต่างประเทศนะครับ เขาจะมีบอกแล้วตัวนี้เต็มเพดานแล้วซื้อไม่ได้ ต้องรอ นักลงทุนต่างชาติที่มีหุ้นอยู่แล้วขายออกมาที่เข้าไปซื้อได้ ตลาดทรัพย์ก็เลยหาช่องทางเปิดช่องทางให้ จัดตั้ง NVDR ขึ้นมา โดยที่ต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อได้ไม่จำกัดนะครับ ซื้อหุ้นต่างผ่าน NVDR และจะได้รับสิทธิ์ทุกอย่างสิทธิในผลประโยชน์ทุกอย่างเว้นอย่างเดียวนะครับ สิทธิในการโหวตการประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัทจดทะเบียนเท่านั้น ปันผล หรือสิทธิ์ไร้ต่างๆเช่นการเพิ่มทุนก็ได้สิทธิ์หมดครับ และซื้อหุ้นไม่จำกัดไม่มีเพดานแล้วนะครับ ก็ถือว่าเพิ่มความคล่องตัวให้กับนักลงทุนต่างชาติ แต่นักลงทุนไทย ก็มีสิทธิ์เข้าไปซื้อ NVDR ครับคือเข้าไปเก็งกำไรเนี่ย คิดว่าไปซื้อขาย NVDR เนี่ยใน NVDR มันเก็งกำไรได้มากกว่าเพราะว่าต่างชาติเดี๋ยวกลับเข้ามาคือเล่นกับต่างชาติอ่ะ เพราะต่างชาติที่ต้องการซื้อหุ้นตัวไหนผ่าน NVDR ก็จะเข้ามาซื้อ นักลงทุนที่เข้าไปซื้อก่อน ก็ทำกำไรได้ แต่ระยะหลังครับ โดยเฉพาะ สี่ห้า ปีหลังนี่ NVDR กลายเป็นเครื่องมือของ แก๊งมิจฉาชีพไม่ว่าจะนั้นเป็นนักลงทุนลงทุนขายใหญ่ เป็นเจ้ามือหุ้นหรือเจ้าของหุ้นเนี่ย ใช้นอมินี เข้ามาซื้อ NVDR เพื่อสร้างภาพลวงตา ให้เห็นว่า ต่างชาติสนใจหุ้นตัวนี้และมาซื้อหุ้นผ่าน NVDR อีกส่วนหนึ่งก็คือการอำพรางสัดส่วนการถือหุ้น เช่น มีข้อกำหนดว่าการถือหุ้นเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องรายงานการถือครองให้กลต.รับทราบ แต่กลต.ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับ จำนวน ผู้เข้าไปเล่นใน NVDR มีมากขึ้นสำหรับนักลงทุนไทยนะครับภายในระยะเวลา สี่ ปีจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นเดือนกันยายนเนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับจาก เก้าพันสี่ร้อยสามสิบ รายกลายเป็น สามหมื่นสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายเพิ่มขึ้น สามจุดสอง เท่าตัว และ คนไทยนักนักลงทุนไทยไปซื้อขาย NVDR มากกว่าต่างชาติอีก มากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน แปดร้อยเก้าสิบเก้า รายนะครับ นี่ตัวเลขเมื่อสิ้นสุดเดือนกันยายนสองปีปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก และที่สำคัญนะครับ หุ้น บริษัทมอรีเทิร์นหรือมอจำได้ไหมครับ ที่มีการปั่นหุ้น นะมีขบวนการที่จะโยนราคาหุ้นกันเพื่อปล้นเงินจากโบรกเกอร์เมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นแหละครับ เป็นต้นเป็นชนวนส่วนหนึ่งที่ทำให้ กลต.มาตัดตอนไม่ให้นักลงทุนไทยเนี่ยไปซื้อขาย NVDR เพิ่ม เพราะว่ามอ มีการใช้นอมินี เข้าไป ซื้อ หุ้นมอ ผ่าน NVDR จำนวนมาก นักลงทุนก็หลงผิดก็คิดว่าโอ้โห หุ้นมอนี่ฝรั่งสนใจ นะแต่ที่ไหนที่ไหนอะ ฝรั่งบ้าที่ไหนอะ ที่จะมาซื้อหุ้นมอ ฝรั่งผีที่ไหนอะ จะมาซื้อหุ้นขนาดเล็กเน่าๆอีกแล้วนับสิบบริษัท คือกลายเป็นว่า NVDR เป็นถูกใช้เป็นเครื่องมือในการปั่นหุ้น สร้างภาพลวงตา กลต.ก็เลยเอามาพิจารณาควบรวมไปเลยนะครับ ไม่ให้นักนักลงทุนไทย ไปซื้อ NVDR เพิ่มขณะเดียวกัน โบรกเกอร์ไทยที่มีลูกค้าเป็นโบรกเกอร์ต่างประเทศ ต้องให้โบรกเกอร์ต่างประเทศเนี่ย รายงานการทำธุรกรรมเกี่ยวกับ NVDR ของนักลงทุนสัญชาติไทยนะครับ และต้องแจ้งตัวตนลูกค้า ที่ซื้อขาย NVDR ด้วย คือหมายความว่าจะคุมหมดเลย ว่าเป็นต่างประเทศจริงหรือไม่ เพราะบางทีนะฮะแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยก็ ส่งนอมินีไปเปิดบัญชี กับโบรกเกอร์ในต่างประเทศแล้วส่งผ่านคำสั่งเข้ามา เอานักลงทุนในประเทศก็คิดว่าแหมเป็นฝรั่งมาจริงๆที่แท้ฝรั่งหัวดำครับไปสร้างภาพลวงตา ก็ หลังจากนี้นะครับ ช่องทางในการปั่นราคาหุ้น หรือครอบงำหุ้น ซึ่งกลต.ไม่สามารถตรวจสอบได้ถ้าซื้อขายใน NVDR จะถูกปิดลงแล้วครับ บรรดาหุ้นปั่นทั้งหลาย หลังจากนี้ จะสิ้นฤทธิ์แล้วครับ จะมีสภาพตายซาก เพราะว่า กลไกในการปั่นมันถูกตัดตอนไป โดยกลต.ใครที่ คิดว่า มีหุ้นปั่นอยู่ติดไว้ รีบขายทิ้งครับเพ่นออกก่อน เพราะหุ้นปั่น เมื่อไม่มีเครื่องมือ ในการปั่นแล้ว สุดท้าย จะเป็นหุ้นตายซาก ซึ่งมีนับร้อยบริษัทนะครับ ใครถือไว้ ถ้าไม่ชิงขายไม่เพ่นออกก่อนไม่โกยออกก่อน มีโอกาสเจ็บหนักครับ